สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวันนี้เป็นตอนที่2แล้วนะคะ ครูละเมียด ตอบปัญหาผู้ปกครอง วันนี้เราจะได้ เอกสาร เกือบเป็นตัวจริง ที่ได้มาจากการสอบคัดเลือก เข้าม.1 กับม.4 นะคะวันนี้ ยอดที่รับมีการเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วนะคะท่านผู้ปกครองลอง ดูจากยอดที่รับตัวนี้นะคะ เท่ากับปีที่แล้วค่ะเท่ากับปีที่แล้วความสามารถพิเศษ4คนแต่ปีนี้ขอเป็นว่ายน้ำ2คนดนตรีสากล2ใช้เครื่องเป่าทองเหลืองนะคะ คราวที่แล้วครูสรุปมาถึงตรงนี้แล้วบอกยังไม่ทราบยอด ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเขารับอะไรบ้างตอนนี้ประกาศเป็นทางการที่ของศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนะคะส่วนความสามารถพิเศษของโรงเรียนอื่นท่านผู้ปกครองก็โทรไปถามที่โรงเรียนอื่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สอบก็ยังเหมือนเดิมคือรับสมัคร 23 ถึง 27 กุมภาพันธ์สอบวันที่ 9 มีนาคมประกาศผล 13 ค่ะเหมือนเดิมส่วนนักเรียนที่ความสามารถพิเศษกับพื้นที่บริการเปลี่ยนนะคะตัวนี้ดีใจกับท่านผู้ปกครองที่อยู่ใน พื้นที่บริการเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ การสอบทั่วไปก็เพิ่มขึ้นอีกนะคะทำให้ ยอดของนักเรียน จำนวนมากขึ้น การแข่งขันก็จะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นแต่สำหรับ นักเรียนที่สอบในพื้นที่ บริการกับทั่วไปเราจะสอบอีกเดือนหนึ่งนะคะที่ครูเน้นเอาไว้จ้ะสำหรับวันนี้ครูขออนุญาตพูดม.4 เลยนะคะม.4 นี่เป็นการสอบที่แบ่งเป็น ห้องเรียนพิเศษคือ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ครูขอใช้เป็น Gift Sign นะคะตัว GS และห้องเรียน English Program คือ E+ ค่ะและห้องเรียน Gift Math คือ GM ตัวนี้ยอดการรับก็คือ 30 20 40 อันนี้จะสอบก่อนเพื่อนเรียกเป็นเด็กความสามารถพิเศษ อันนี้สอบในวันที่ 10 มีนาคม 62 ถ้านักเรียนคะแนนถึงต้องสอบนะคะเราจะได้เอาคะแนนตัวนี้เป็นตัวที่จะมาดูว่าถ้าอยากเข้าสูงราบหรือเปลี่ยนโปรแกรมให้มันสูงขึ้นเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วก็อีกรอบหนึ่งที่เราจะรับก็คือรอบ คณิตวิทย์ภาษาซึ่งจะสอบอีกหลังจากนั้นอีกตั้งประมาณ 20 วันรับ 25 คนอันนี้ยอดที่ประกาศมาแล้วก็สอบที่ 31 มีนานักเรียนมีเวลาเตรียมตัวอีกเยอะค่ะจากปีที่แล้วผู้ปกครองก็ยังย้ำถามว่าขอดูสัดส่วนที่ ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สัดส่วนปีที่แล้ว คราวที่ครูออกตอนที่1พบผู้ปกครอง ครูก็บอกไปแล้วว่า นักเรียนคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ ยอดที่ออกมาจริงๆเนี่ยแต่ละปีไม่เท่ากันนะคะสำหรับม.1 โปรแกรมเกรดหรือ Gifted and Talent Education ตัวนี้ที่เรียกว่า GATE ยอดเป็นไงคะ สมัครยื่นความจำนงเยอะ แต่สอบจริงๆนิดเดียวจำนวนรับเหมือนเดิมค่ะ ประมาณสรุปแล้ว 5 ต่อ 1 สู้ๆนะคะลูกนะ English Program หรือ e-PAT ก็จะมีคนยื่นความจำนงเยอะ สัดส่วนก็ประมาณ 4 ต่อ 1 รับเท่าเดิม ความสามารถพิเศษเท่าเดิม คนสมัครเท่าไหร่ก็แต่ละปีไม่เท่ากัน สำหรับพื้นที่ปีนี้อาจจะมากขึ้นหรือน้อยลง ครูบอกแล้วว่า ต้องมาดูวันที่ สมัครวันสุดท้ายค่ะ นักเรียนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เตรียมตัวให้ดี เราเก่งทั้งหมด เราเข้าใจทั้งหมด เราก็สอบได้ค่ะ พื้นที่ทั่วไปปีที่แล้ว 8 ต่อ 1 เอง ปีนี้อาจจะมากขึ้นหรือน้อยลง แต่เราเตรียมพร้อมแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ คราวที่แล้วครูย้ำม.1 ไว้เยอะ แต่ตอนนี้ม.3 เข้าม.4 มาแรงค่ะ เพราะเมื่อวันที่ 6 อาทิตย์ที่ 6 เราเปิด เด็กโปรแกรมนี้นะคะ เพื่อเรียนเสริมคือ ความสามารถพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็ e-PAT ซึ่งจะสอบในวันเดียวกัน สัดส่วนของการรับนี่ความสามารถพิเศษ Gift Sci 11 ต่อ 1 เห็นไหมคะ 11 ต่อ 1 English Program ประมาณ 3 กว่าๆต่อ 1 แต่ Gift ไอ้ Math ก็ประมาณ 3 ต่อ 1 อันนี้สอบวันเดียวกัน คือวันที่เท่าไหร่คะ 10 มีนาค่ะ สำหรับตัวบล็อกสุดท้ายสัดส่วนนี้ ไม่เท่าไหร่เลยนะคะ เพราะเด็กที่มาสมัครตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้คะแนนน้อยต้องสอบใหม่ ให้ได้อยู่ในโปรแกรม วิทย์ ภาษาตัวนี้นะคะ จะเลือกจีนฝรั่งเศสอะไรได้หมด เมื่อนักเรียนทราบสัดส่วนปีที่แล้ว แล้วปีนี้เรามาเตรียมตัวกันใหม่ ยอดที่รับก็อันนี้เป็นของปีที่แล้ว ปีนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ นี่ก็เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้พอรู้สัดส่วนของปีที่แล้วนักเรียนก็มั่นใจขึ้น แล้วเรามาดู ปีนี้ว่า นักเรียนที่จะเข้าเกรดโปรแกรมตัวนี้ค่ะ นักเรียนควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไร จริงไหมคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวก็คือ ถ้ายังเหมือนเดิมปีที่แล้วก็คือคณิตศาสตร์ต้องฝึกฝนทำโจทย์คุณแม่คะนี่เป็นเรื่องของผลการวิจัย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดุมากความคิดของน้องก็จะไม่ ไปได้ทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็คือ จะให้น้องเรียนได้คะแนนดีสอบได้เยอะต้องให้น้องฝึกฝนแล้วก็กอดน้องสักหน่อยทำได้ไม่ได้เดี๋ยวทบทวนดูอีกทีนะคะค่ะสองวิชานี้คะแนนเยอะมากครูบอกไปคราวที่แล้วแล้วแต่ส่วนมากวิชาที่นักเรียนทำให้เราเสียใจเราบอกไปคราวที่แล้วแล้วคือวิชาภาษาไทย นะคะ นักเรียน ต้องไปดู Pre-test ที่ครูเฉลยไปแล้วเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว เป็นภาษาไทยยากค่ะนักเรียนต้องพยายามฝึกฝนนะคะแล้วก็ต้องทำต้องเรียนเก่งเลขได้เต็มแต่ภาษาไทยไม่ถึงเกณฑ์เขาเขาไม่รับนะคะภาษาอังกฤษเขามีเกณฑ์อยู่ค่ะนะคะสำหรับตัวนี้ English Program ต่อไปเลยนะคะสำหรับ English Program ตัวนี้นักเรียนจะเห็นแล้วว่า คะแนนที่เราได้ออกมาคือ ทางเรานี่ คณิตกับวิทย์นี่มีการสอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้น ทางทีมงานเรากำลังให้เป็นภาษาไทยอย่างชำนาญฝึกฝนให้ดีแล้วก็เป็นโจทย์ภาษาอังกฤษฝึกด้วยนะคะนักเรียนคนไหนที่มีเวลาว่างวันครูที่ 16 มกราคมหรือวันที่ 19 กุมภาพันธ์วันไหนว่างหนูอย่าเล่นเกมเลยค่ะมาเรียนกับครู 8:30 ถึง 6 โมงนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคะแนนสัมภาษณ์ เราจะมีการสอบโปรแกรม English โปรแกรมนี้คือวันที่อาทิตย์ที่ 13 มกราคมนะคะ ที่สถาบันติวเข้มครูละเมียดใครที่ว่างมา Pre-Test English โปรแกรมเราจะเรียนแบบข้อสอบที่ สอบที่สวนกุหลาบมีการสัมภาษณ์จริงเพื่อให้ได้คะแนนเต็มร้อยค่ะนะคะพอนักเรียนเห็นคะแนนแบบนี้การเตรียมตัวก็จะดีขึ้นนะคะนักเรียนเข้าใจตัวนี้แล้วอย่าลืมวันที่ 13 มกราคมเรามีการ Pre-Test English โปรแกรมที่สาขาเวลา 13.00 ถึง 16.00 ค่ะ หลังจากที่เรารู้คะแนนที่เราเตรียมตัวแล้วเนี่ย โปรแกรม นี้จะสอบหลังอีกเยอะเลยนะคะสอบตั้งวันที่ 30 มีนาคมแต่ครูขอสรุปผลไปเลยเพื่อเตรียมตัวด้วยค่ะ หลังจากที่เราสอบความเป็นเลิศแล้ว ถ้าได้ก็ดีใจด้วยนะลูกนะถ้าไม่ได้อย่าหมดกำลังใจสู้ๆมาติวกับครูอีกในรอบของคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยสังคมคะแนนเท่ากันหมดตอนนี้แหละค่ะนักเรียนจะได้ ทบทวนทั้ง5สาระกลุ่มวิชาแล้วคะแนนจะเท่ากันหมดนะคะตัว สิ่งที่เรา คำนึงถึงม.1 จบไปแล้วตอนนี้มาดูของม.4 บ้างนักเรียนที่มาเรียนพิเศษกับครูม.4 คุณพ่อคุณแม่คะต้องดูนะคะกลุ่มแรกคือกลุ่มโครงสร้างที่เป็นห้องเรียนพิเศษคือห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์อันนี้รับแต่เด็กสกนะคะอันนี้รับทั่วอย่างอื่นรับทั่วไป แล้วก็ e-Push ซึ่งเป็น English Program นักเรียนจะต้องย้ำเลยนะคะ จะต้องเรียน 6 เทอม คือวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมเฉลี่ย 6 เทอม นักเรียนบางคนเหลวไหลพอเทอมสุดท้ายไม่ยอมเรียนค่ะ ต่อไปนี้โรงเรียนจะต้องเข้มงวด เพราะว่าเด็กกิจกรรมเยอะด้วย แล้วก็ไปเล่นเกมออกไปซ้อมดนตรีบ้างนะคะ มันทำให้เสียเวลาสำหรับโครงสร้างที่จะสอบรอบหลังวันที่ 31 จะเบาหน่อย นะคะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนเฉลี่ยกัน จะเอาคะแนนเฉลี่ยทั้งหมด 6 เทอมจริงนะคะอันนี้ แต่ว่าเอาแต่ พื้นฐานเฉยๆ 6 เทอมนี่เอาแต่คะนี้เอาคะแนนเฉลี่ยพื้นฐานไม่คิดคะแนนเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะ เด็กกิจกรรมค่ะนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูยอดการรับของโครงสร้างแต่ละโครงสร้าง Gift Math ตัวนี้ นักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนต้องได้คะแนนแบบนี้นะคะ Gift Science ค่ะ วิทย์ต้อง 3.00 คณิต 3.00 คะแนนเฉลี่ย ทุกวิชาต้อง 3.00 ส่วน Gift Math เมื่อลงท้ายด้วยคำว่า Math ก็ต้องได้ Math สูงสุด นะคะ อย่างอื่นเหมือนเดิม ต่อไปเป็น English Program เมื่อพูดถึง English Program นักเรียนก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษถูกไหมคะจ้ะสามก้อนนี้ ครูบอกแล้วว่า อยู่ในกลุ่มของการสอบรอบแรกคือวันที่ 10 มีนาคม เมื่อฟังผลแล้ว ถ้าอยากจะอยู่สวนกุหลาบจริง มาเป็นสีชมพูฟ้ากับ พวกเรานะคะ หรือโรงเรียนอื่นก็จะเป็นทำนองแบบนี้ในการรับ แล้วก็ยังมีรอบรับรอบทั่วไป คณิตวิทย์ภาษาจะถนัดสอบเหมือนกันหมดก่อนคือวิชาที่สอบนะคะ คือเดี๋ยวครูจะบอกต่อไปให้ค่ะนะคะ แต่คะแนนเฉลี่ยแค่ 2.5 เองนักเรียนต้องคะแนนเฉลี่ยเท่านี้ถึงจะสอบได้นะคะค่ะ และสิ่งที่นักเรียนต้องดูก็คือว่า เมื่อปีที่แล้ว นักเรียนที่สอบม.3 เข้าม.4 ถ้าเป็น Gift Sci ห้องเรียนพิเศษตัวนี้คือตัว Gift Sci นะคะ คือห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ นักเรียนต้องได้คะแนน บางครั้งเป็นข้อเขียนด้วย นักเรียนต้องฝึกการเขียน ฝึกทบทวนเขียนให้สวย ถ้าเขียนไม่สวยอย่างเดียวนักเรียนแพ้นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นของ Gift Sci กับ Gift Math นักเรียนต้องฝึกโจทย์เยอะๆ แล้วเขาจะสอบตัวที่นักเรียน แสดงวิธีทำแล้วถ้าอ่านไม่ออกก็จบสำหรับ โครงสร้างวิทย์คณิตภาษา เราก็จะไปเน้นตัวที่เป็นคณิตนะคะ แล้วก็วิทย์ อังกฤษน้อยหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะ อังกฤษน้อยหน่อย แต่ว่าทุกอย่างจะมีเกณฑ์การรับค่ะส่วนอันสุดท้ายที่ผู้ปกครองถามถึงกันมามากคือEnglish Plus ที่รับ 20 คนเนี่ย จะมีอะไรสอบบ้าง ทางปีที่แล้วก็คือจะมีสอบคณิตศาสตร์ 250 เป็นภาษาอังกฤษกับไทยผสมนิดหน่อย วิทยาศาสตร์ แล้วก็อังกฤษเหมือนเดิมเหมือนกับม.ต้นนะคะ เพราะฉะนั้น English Program ที่รับ 20 ท่านนักเรียนตั้งใจจริงๆจากของครูปีที่แล้วมีเด็กเรียนแค่7คนก็ได้หมด7คนแล้วเป็นที่1ด้วยค่ะนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจค่ะสิ่งที่ นักเรียนเรียนแล้วมีความรู้สึกว่า คะแนนไม่มั่นใจว่าจะได้จริงไม่จริงสิ่งที่ครูยังช่วยเหลือนักเรียนได้ก็คือ รุ่นหวังผลเราเปิดถึง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มทานข้าวมาก่อนเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะคะทบทวนทุกวันค่ะทั้ง English Program และเกรดสำหรับรุ่นสู้ๆก็จะเรียนวันที่หนูปิดเทอมนะคะ คือวันที่ 1 มีนาถึง 8 มีนาของเกรดและ EP นะคะ สำหรับนักเรียนที่มาได้มาฝึกฝนเถอะค่ะ ถ้านักเรียนฟังผลแล้วไม่ได้นักเรียนจำคะแนนมาบอกครูนะคะ แล้วเรามาเรียนกันใหม่ในคอร์สของโค้งปกติวันที่ 11 มีนาถึง 29 มีนานะคะจะมีทั้งทุกรุ่นที่จะเรียน 5 วิชาใครไม่ถนัดสังคมภาษาไทยก็มาเรียนต่อไปในรุ่นที่นักเรียนเห็นถ้าใครไม่ถนัดสังคมภาษาไทยทุกค่าทุกวิชา น้ำหนักเท่ากำหนด200คะแนน เรียนเลขประจำทำไม่ได้นักเรียนเปลี่ยนแนวคิดมาเป็นภาษาไทยสังคมบ้างนะคะ ถ้ามาพบครูครูจะแนะแนวทางให้ค่ะนะคะนี่สำหรับม.ต้นนะคะขอเป็นม.4 ที่ผู้ปกครองถามกันมามากว่าจะไปเรียนที่ไหนทำยังไงนะคะตัวนี้ครูเห็นนะว่า Keep Science Keep Math แล้วก็ English Plus นี่ สามารถมาเรียนแล้วก็เพิ่มพูนถ้าน้องมาเรียนไม่เล่นเกมขยันนักเรียนก็จะได้เรียนคณิตวิทย์แล้วก็อังกฤษนะคะตามชื่ออาจารย์ที่ครูจัดมา ชำนาญการปีที่แล้วก็ดูแลสอน นักเรียนคะม.3 เข้าม.4 อย่าลืมวันที่ 2-3 กุมภานะคะจะเป็นสอบโอเน็ตนักเรียนต้องไปสอบโอเน็ตเราก็เลยหยุดวันที่ 3 กุมภาอาทิตย์ไปชดเชยให้วันที่ 9 มีนาคมค่ะ นะคะ พอ 9 มีนาคมปุ๊บนักเรียนเรียนเสร็จปั๊บ เข้าสอบวันที่ 10 เลยค่ะ นักเรียนจะได้ตกผลึกในการเรียนทั้งหมดและสิ่งสำคัญครูกำลังจะ ใส่ข้อมูลไปในรายการครูไปเปิดดูได้เป็นการรวมสูตรทั้งหมดเป็นการ สรุปสูตรว่าสูตรไหนที่นักเรียนเรียนแล้วลืมคณิตศาสตร์เปิดดูได้หมดเลยค่ะนะคะ สิ่งที่นักเรียนดูจากตัวนี้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่นักเรียนจะต้อง เรียนแล้วสอบ ทีหลังอย่างน้อยๆถ้านักเรียนอยากอยู่ศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนะคะนักเรียนก็ต้องมาเรียนตะลุยโจทย์ม.3 เข้าม.4 รับรองได้ตัวนี้ถ้านักเรียนขยันเรียนทุกวัน เหนื่อยหน่อยแต่พื้นความรู้ตัวนี้นักเรียนสามารถเอาไปใช้เรียนไว้ในม.4 ม.5 ม.6 อาจารย์ที่สอนจะสอนกว้างบูรณาการจำนวนนักเรียนที่เรียนอยู่ในกลุ่มที่ ครูจะดูแลได้ทั่วถึงคือกลุ่มละประมาณ 10-15 คนค่ะนะคะ สิ่งที่ครูอธิบายไปทั้งหมดวันนี้จะมีทั้งของ สอบคัดเลือกม.1 และสอบคัดเลือกเข้าม.4 ทุกรูปแบบแต่สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้อง ระวังในม.1 ที่เป็นคู่แข่งขันของอีกโรงเรียนหนึ่งของเราก็คือโรงเรียนสาธิตปทุมวัน นักเรียนมีโอกาสไปสอบได้นะคะเพราะสาธิตปทุมวันจะรับ วันที่ 9 ถึง 10 นะคะกุมภา นะคะแล้วสอบวันที่ 17 กุมภา ซึ่งไม่ตรงกับการสอบของสพฐ.คือศูนย์กุหลาบสตรีวิทย์ เทพศิรินทร์จะสอบวันที่ ความเป็นเลิศจะสอบวันที่ 9 มีนาใช่ไหมคะนักเรียนมีโอกาสแต่ถ้ามั่นใจยังไงหรือ สอบทั้งสองที่แล้วค่อยมาเลือกเพราะประกาศผลตั้งวันที่ 13 มีนาถ้านักเรียนรักสวนกุหลาบเราก็เลือกสวนกุหลาบรักสาธิตปทุมวันก็สาธิตปทุมวันหรือโรงเรียนชื่อดังทั้งหมดจะอยู่ในโซนของสวนกุหลาบคือเทพศิรินทร์ สตรีวิทย์ศึกษานารีเบญจมะนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูดูว่ามันสอบไม่ตรง หลักสูตรที่เรียนอยู่กับเราเลขวิทย์อังกฤษสังคมภาษาไทยสามารถชนะ ที่จะไปต่อสู้ในการสอบตัวนี้ได้อย่างดีค่ะนะคะสิ่งที่ครูฝากไว้วันนี้ปัญหาต่างๆถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ถามอีกนะคะ แล้วครูก็บอกนิดหนึ่งว่าถ้าหนูจะสอบให้ได้นักเรียนต้องทบทวนแล้วฝึกทำคุณแม่เป็นฝ่ายให้กำลังใจ กอดหนูสักนิดแล้วความคิดที่หนูคิดไว้จะ กระจ่างแล้วก็จดจำแล้วนำไปใช้ได้ตั้งใจนะคะเกมไม่ใช่ของที่มีประโยชน์นักอย่าต้องให้คุณครูและใครๆคุ้มใจเรามาสู้กันนะคะและจะประสบผลสำเร็จขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลลูกด้วยและลูกๆก็ตั้งใจครูขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะไว้พบกันใหม่วันศุกร์หน้าในรายการครูละเมียดตอบปัญหาผู้ปกครองตอนที่3ค่ะ สวัสดีค่ะ